สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com วิดีโอ training นะครับสำหรับ บทนี้นะครับจะเป็นวิธีการนะครับ ใช้คำสั่ง เรียกว่า เป็นการเปิดไฟล์หรือว่าเป็นคำสั่งแรกนะครับ ที่ต้องทำการ เขียนเสมอเมื่อมีการ เรียกว่า เขียนไฟล์สร้างไฟล์อ่านไฟล์นะครับ ทุกอย่างจะต้องใช้คำสั่งนี้ก่อนนะครับ เราก็ปิดตัวเดิมไปนะครับ แล้วก็ save as ตัวใหม่ เราเรียกว่า f open php อย่างนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ เราก็ f open แบบนี้นะครับ แล้วก็ระบุ เดี๋ยวผมขอไปสร้างนะครับ แยกไว้เลยเป็นโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ชื่อว่าไฟล์แล้วกัน ไฟล์ ในนี้ก็จะมี txt 1อะไรแบบนี้ txt 1แบบนี้นะครับ เราก็อาจจะระบุผ่านไปไฟล์แล้วก็ txt 1 txt ตัวนี้จะเป็นโหมดนะครับ หลักๆก็จะมี r w a อย่างนี้นะครับ r นี่คือ สำหรับ read นะครับ w ก็ write นะครับ เอาไว้เขียนลงไปในไฟล์ อันนี้ก็ append append คือไปเขียนต่อข้างหลัง อย่างเช่นถ้าเราจะเขียนไฟล์เนี่ย ตัวนี้มันจะเริ่มจากบรรทัดแรกนะครับ ถ้าเราเขียนที่2ก็จะขึ้นบรรทัดแรกใหม่ แต่ถ้าเราต้องการที่จะต่อจากบรรทัดแรกคือใช้ตัว A นะครับ โหมดตอนนี้เราก็ เป็น R read ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการ print R ดูว่า เดี๋ยว if ดีกว่า ไฟล์ echo ทดสอบว่ามันไม่ error นะครับ จะมาลองดูนะครับ fopen fopen.php ไม่ error นะครับ แสดงว่า ถูกต้องนะครับ เราใส่พารามิเตอร์ถูกต้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ